สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยfamily ทุกคน ผมจะให้ดูอะไรเนี่ย นี่ครับ ผมขับรถผ่านทุกวันทุกวัน สงสัยมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะพาดู วันนี้มีโอกาส นะ เสร็จงานไวก็เลยว่าจะมาแวะดูซะหน่อย มันคืออะไรแหล่ง อ๋อ นี่ไง แหล่งตัดหินสีคิ้ว เป็นเหมือนพื้นที่วัดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย พาขึ้นเดินขึ้นไปดู ดูว่า มีอะไรนะข้างบน อยากจะ พาทุกคนมาดู นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรน่าดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นนะ เผื่อ พาเด็กน้อย แวะขึ้นมาดูเพราะมันผ่านผมผ่านทุกวันไงทุกคนดู เป็นเนินข้างบน มันเป็นพื้นที่วัดนะตรงนั้นนะ พื้นที่โดยรอบ ให้คนขึ้นมาเดิน ชมวิวดูลานหิน ตรงหินตัดอะไรเฉยๆมั้งผมว่าเนี่ย ใช่ไหมทุกคนใครเคยผ่านมาแถวๆนี้เส้นมิตรภาพ นะครับ มันเป็นขาขึ้นกรุงเทพ โอ้แดด เนี่ย แสง เป็นลานอ๋อ เป็นลานหินตัดเฉยๆ พาทุกคนมาดูบรรยากาศ แต่ถ้าไม่นั้นมันก็สวยอยู่นะทุกคน โอ้ย นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ นะครับ อ๋อ <laughs> หายสงสัยแล้วทุกคน นี่ การตัดหิน มันอ่านไม่ได้มันกลับ หน้า การตัดหินสร้างปราสาท เนี่ย รอบ ผมก็ว่าอยู่ หายสงสัยแล้วขับรถผ่านทุกวันนึกว่ามันเป็นพื้นที่วัดเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเป็นวัดข้างๆน่ะตรงข้างหน้าน่ะ เนี่ยครับผมให้ดูบรรยากาศแต่ตรงนี้ไม่ย้อนแสง ถ้าดูดีๆมัน ก็สวยอยู่ ร่มเย็นดิข้างบนตอนนี้มุมข้างบนเป็นรอย อันที่เขาเรียกว่าหินตัดหินตัดก็คือนี่เห็นไหมนั่นเป็นรอยโดนตัดเหมือนคนนี่แหละทำเห็นไหม เนี่ย ผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากหรอก ขึ้นมาดู เหมือนกัน เนี่ยข้างหลังผมอะ มันเป็นวัดนะทุกคน ตรงนั้นนะ ตรงนู้นนะ เป็นวัด วัดอะไรไม่รู้ผมไม่ได้มาดู คือผมขับรถผ่านทุกวันทุกวันนะผมมาส่งของที่โคราช ก็คือ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เป็นทุกคนเห็นไหม เห็นหินตัดไหมนี่เนี่ย เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง เขาให้ขึ้นมาดูว่า เขาทำยังไง หายสงสัยแล้วใครผมว่ามันน่าจะมีหลายคนที่ขับรถผ่านเนี่ย น่าจะสงสัยเหมือนกัน ผมเห็นไอ้พวก รถบรรทุกคอกอ่ะเขาจอดนอนเรื่อยอะไรเรื่อยตรงข้างล่างมันเป็นลานจอด แล้ววันนี้มีโอกาส คือผม เสร็จงานค่อนข้างจะไวแล้วก็เลยกลับ ขากลับกรุงเทพรีบแวะดูให้หายข้องใจ <laughs> เนี่ยแหละครับ โอเค รู้เรื่องเป็นไงบ้างทุกคนถ้าใคร ผ่านมาเก็บบรรยากาศข้างบนก็ได้นะรูปภาพผมก็ว่ามัน ใช้ได้นะ ผมก็นึกว่ามีแต่ผมแล้วก็มีคนแวะขึ้นมาดูเลยนะ จากมุมนี้จะเป็นถนนมิตรภาพ เนี่ยครับ มันจะเป็นตรงนี่ไง จะอยู่ตรงข้ามนี้ เห็นไหม การประปาส่วนภูมิภาค ถ้าใครวิ่งประจำน่าจะโอ้โห แดดทุกคน เป็นไงครับ เห็นแล้วคิดฮอดบ้านแต่สมัยน้อยๆ ผมอยู่บ้านกันครับ ดื้อจังซี่ล่ะ <laughs> หาปีนเขาหาเล่นจังซี่ล่ะ น้อยๆ ก็ได้ แถวบ้านผมก็หลายอยู่ โอ้ แสงแยงตาทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย มันเลยเวลาเยอะ เดี๋ยวไปถึงนู่นค่ำ เดี๋ยวพอเอาคลิปออนแอร์ลงไป เมียไปเจอบอก นี่แหละ นี่แหละเหตุผลที่มึงไปแวะนู่นแวะนี่ ไม่ถึงบ้านสักที กลับบ้านดึกทุกวัน อะไรเงี้ยประมาณนี้นะ เอาทุกคน เอาคลิปนี้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า